<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรนะครับผมจะมาสอนเทคนิควิธีการตีบอสยังไงให้ได้ damage เยอะที่สุดเท่าที่เราเนี่ยควรจะทำได้นั่นเองนะฮะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอรับนี้ก่อนนั่นกันเลยฮะเป็นเพชรที่แจกฟรีจากกิจกรรมไม่ใช่สิเป็นเพชรแจกฟรีจาก PVP นะฮะ ก็สำหรับการตีบอสเนี่ยมีคนท่านผู้ชมนะครับขอมาว่านาย Double X ครับสอนวิธีการตีบอสยังไงให้ได้ damage สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะหรือว่าสายฟรีเนี่ยจะทำได้นั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยผมก็จะให้ความสำคัญไปกับตัวละครนะครับที่เราจะต้องใช้นั่นเองนะครับตัวละครอย่างหนึ่งตัวเลยที่ผมนั้นบังคับว่าท่านผู้ชมนะครับควรจะมีนะครับหรือว่าคนที่ยังสุ่มหาไม่ได้เนี่ยควรที่จะไปสุ่มหาตัวนี้ให้ได้นั่นก็คือ Beast King นั่นเองนะครับถามว่าตัว SR ตัวเฮียแกเนี่ย ทำไมถึงควรที่จะต้องมีไว้ตีบอสนะครับเพราะว่า skill ของเฮียแกเนี่ยก็คือ กระหายโลหิตนะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับทุกๆตัวเนี่ยโจมตีไปในเป้าหมายที่ติดกระดูกหักนะครับจะทำให้เฮียแกเนี่ยไล่โจมตีนะฮะถ้ายังไม่ได้ปลดล็อก5ดาวเนี่ยการไล่โจมตีของแกเนี่ยจะเป็น 90% ของพลังโจมตีของ Beast King นะฮะถ้าปลดล็อก5ดาวแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มจาก 90% เป็น 100% ของพลังโจมตีของ Beast King นะครับสูงสุด3รอบใน1 turn นะครับก็คือบอกเลยว่า ถ้าตัวเป้าหมายเนี่ยหรือตัวบอสเนี่ยติดสถานะกระดูกหักสีแดงเนี่ยแล้วเพื่อนร่วมทีมเข้าไปตีเนี่ย Beast King เนี่ยจะไล่ไปโจมตีด้วยอีก1รอบไอ้1ครั้งนะครับต่อ1การโจมตีของเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับก็คือ จะทำให้เราเนี่ยสามารถ burst damage บอสได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่า สายแบบว่า เติมน้อยเอาเป็นว่าอย่างนี้คือคนที่เติมเยอะก็ยังผมว่าเจ้า Beast King เนี่ยก็ยังจำเป็นสำหรับการตีบอสอยู่นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ตีฟรีแล้วตีค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพวกผมว่า Beast King เนี่ยมันปั้นไม่ยากนะครับการขึ้น5ดาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะเพราะมันเป็นตัว SSR ที่สุ่มหาได้ทั่วไปนะครับแล้วก็การปลุกตื่นเนี่ยก็ถ้ามีงบประมาณพอหรือว่าไม่ได้ปั้นตัวสีม่วงหรือว่าไม่ได้อัพดาวม่วงตัวอื่นก็แนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยตีบอสได้ damage แรงขึ้นนะครับพวกอุปกรณ์นี่คือก็ยัดตรงนี้ก็ยัดเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แนะนำให้เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือจะผสมอัตราการคีก็ได้นะครับผมแนะนำประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็อัพไปเท่าที่จะอัพได้นั่นเองนะครับการ์ด buff นะครับก็เลือกเป็น option โจมตีทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัว Beast King เนี่ยมันต้องเน้นไล่โจมตีนะครับแล้วจ้องเวลาไล่โจมตีเนี่ยเน้นยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ ตัวอีกตัวต่อไปนะครับ ที่ผมคิดว่า combo กับ Beast King ในค่อนข้างดีนั่นก็คือตัวหน้ากากหวานนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บหนึ่งนะตัวหน้ากากหวานนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะผมแนะนำถึงขั้นว่าจำเป็นต้องมีไหมผมบอกไว้ว่ามีไว้ก็ดีกว่านะครับแต่ถ้ามีตัวอื่นที่มันดีกว่าก็ใช้ตัวอื่นที่ดีกว่านะครับอย่างหน้ากากหวานเนี่ย skill ของเขาเนี่ย ulti หมัดสยบมารนะฮะจะโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวแถวหลังนะครับ 2-5 ครั้งนะครับสร้าง damage จาก 500% ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับก็คือตัวหน้ากากหวานเนี่ยมันจะต่อย ulti เนี่ยมันจะ random ตั้งแต่ 2 ครั้งถึง 5 ครั้งขึ้นไป ถ้าคนดวงดีก็จะต่อย 5 ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้ว passive ของหน้ากากหวานนะครับเมื่อโจมตีปีศาจหรือนักโทษค่าหัวเอาง่ายๆนะครับเมื่อหน้ากากหวานโจมตีวายร้ายหรือว่าตัวพวกปีศาจอะไรเงี้ย มันจะทำให้ตัวปีศาจพวกนั้นเนี่ยครับติดสถานะกระดูกหักเป็นเวลา 2 รอบนะครับก็คือจะ combo กับตัว Beast King นะครับก็คือถ้ามันติดสถานะตัวไหนที่ติดสถานะกระดูกหักเนี่ย Beast King จะไล่โจมตีนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแล้วหน้ากากหวานเนี่ยส่วนมากเนี่ยทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้มีตัวที่จะเอาไว้ปั้นไว้ตีบอสเป็นหลักๆ หรือว่าไม่ได้มีตัวที่แบบเหมาะสมการตีบอสจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้หน้ากากหวานก็ได้นะครับเป็นตัวที่สามารถ burst damage ได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับพวก option เนี่ยหรือว่าการอัพอะไรต่างๆนี่ก็ถ้าจะเน้นตีบอสนะก็ใส่ให้สุดเลยครับแล้วก็การ์ด buff หรือว่าอะไรพวกนี้อุปกรณ์เนี่ย ก็ใช้เป็นโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ ตัวต่อไปนะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมได้อยู่แล้วนะครับสำหรับการเริ่มเล่นใหม่หรือว่าสายฟรีทุกคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าๆเนี่ยมีเจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะก็คือ Sonic SSR นั่นเองนะครับร่าง 2 นั่นเองนะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่ โคตร the แบกนะครับสำหรับการตีบอสนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเลยเพราะว่า ulti ของโซนิกนะครับค่อนข้างโคตรแรงนะครับฝัง4เงานะครับฝังโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะครับสร้าง damage 600%ของพลังโจมตีนะครับประมาณนี้เลยนะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีดีที่พลังโจมตีที่โคตรแรงและ ulti ที่ดุดันแรงมากนะครับบอกเลยว่าฝั่งบอสทีนี่คือเอาง่ายๆเป็นตัวแบกในการตีบอสเลยนะแบบ damage หลักๆเนี่ยจะมาจากโซนิกเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนพวกอุปกรณ์การ buff อะไรพวกนี้ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นโจมตีหรือว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับอ่ะไอ HP นี่ผมเอามาใส่เป็น option ความเร็วเนาะเพราะว่าผมจะเอาไปเล่นใน PVP ด้วยนั่นเองนะครับโอเค และอีกตัวนะครับที่ปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะครับนั่นก็คือเจ้าโบรอสนั่นเองนะครับเป็น ตัวที่แจกฟรีเมื่อ login ครบ 7 วันนะครับประมาณนี้ลูกเตะราชันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าโซนิกหรือว่าหน้ากากหวานนะครับแต่มันก็ ถ้าปั้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราตีบอสได้ damage ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าโบรอสเนี่ยถ้าปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะเราเน้นถ้าเรามีทรัพยากรเยอะๆเนี่ยเราเอาไปเน้นกับไอ้3ตัวที่ผมพูดมาดีกว่าก็คือโซนิกบีสคิงแล้วก็หน้ากากหวานนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแค่3ตัวนี้เราก็สามารถทำ damage บอสได้เยอะเยอะเยอะมากๆแล้วนะฮะสำหรับสายฟรีหรือว่าสายดองประมาณนี้นะครับ แล้วถ้ายังไม่จุใจก็ใช้โบรอสก็ได้นะครับแล้วก็อ่ะสมมติทีมใช่ไหมการถ้าสมมติถ้าจัดทีมไปตีบอสก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะเราก็จะใช้บีสคิงใช่ไหมเดี๋ยวผมอย่าง พูดถึงในกรณีที่เรามีตัวละครแบบ base แบบตัวละครพื้นฐานสุดๆเลยนะ เราก็จะมีทีมประมาณนี้ใช่ไหมมีเจนอสมีบีสคิงมีโบรอสแล้วเราก็จะมีหน้ากากหวานอยู่ไหนวะหน้ากากหวานตัวหนึ่งฟึบแล้วก็โซนิกประมาณนี้ทีมเราจะหน้าตาประมาณนี้นะ เวลาเรา จัดทีมไปตีบอสใช่ไหมสำหรับสายที่ไม่ค่อยมีตัวเอาง่ายๆคือตัวประมาณแบบตัวไม่ค่อยดี อยากจะใช้ตัวที่แบบว่าพื้นฐานในการโจมตี ตัวประมาณพวกนี้นะเป็นพื้นฐานของการตัวเป็นแบบเซตพื้นฐานของการตีบอสเลยนะ ประมาณนี้เนาะเราก็จะเอาเจนอสที่เราปั้นเป็น core เนี่ยมาไว้หน้าใช่ไหมมูเมงมาไว้ด้านหน้านะเป็นตัว tank buff damage อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โซนิกสร้างโล่แถวหน้าอะไรประมาณนี้เนาะโอเค นี่คือหน้าตาคร่าวๆนะครับสำหรับทีมพื้นฐานในการจัดทีมมาตีบอสนั่นเอง เดี๋ยวผมจะไปตีบอสให้ดู ทีมตีบอสของผมนะครับจะใช้ประมาณนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจัดคืนก่อนแล้วกันนะ จัดคืนจัดคืนจัดคืน เดี๋ยวนะผมเซตตัวปกติทีมปกติผมหน้าตาเป็นไงวะ <laughs> ลืมนะครับ โอเค หน้าตาประมาณนี้ โอเค ผมจำได้ละเดี๋ยวผมเอามุมเมงไปด้านหลังโซนิกไปด้านหน้า แล้วก็อันนี้ไปด้านหน้า โอเค ประมาณนี้ ทีม ตีบอสปกติของผมนะ ผมจำไม่ได้วันนี้ผมตีบอสหรือยังวะ วันนี้ผมตีไปหรือยัง ผมตีไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกดเพชรอีกรอบให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมปรับทีม ผมจะกดเข้ากดออกทำไมวะอ่ะซื้อ 100 เพชรนะครับเดี๋ยวผมกดซื้อแล้วเริ่มต่อสู้เลยนะอย่าลืมนะครับ การตีบอสให้ได้ damage สูงๆนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมที่จะตีลูกกระจอกด้านหน้านะครับ ด้านสำรวจตรงนี้นะครับด้านลูกกระจอกเนี่ยเราตีได้สูงสุด 3 ครั้งใช่ไหม เวลาที่เราฆ่าตายตีลูกกระจอกจนตายเนี่ยเราจะได้สร้าง damage แก่โบนัสบอสเพิ่มเติมคือ 0.5 ต่อ 1 ตัวนะครับ ก็คือถ้าเราฆ่ามันได้ฆ่า 3 ตัวใช่ไหมเราฆ่า 3 ตัวเนี่ยเราจะสร้าง damage ต่อบอสแรงขึ้น 1.5 เท่าหรือ 1.5 ไม่ใช่ 1.5 เท่า 1.5% นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมกดท้าสู้บอสเลยนะ ตอนนี้ผมเพิ่ม damage 3%เพราะว่าในกิลผมเนี่ยตอนนี้มี X Blaster ที่เข้ามาตีมอนนะครับ แล้วผมก็เข้ามาตีมอน 2 คน 1.5% นะครับ ก็รวมเป็น 3% นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากิลผมนะฮะเดี๋ยวผมขอโปรโมทกิลแป๊บหนึ่งนะฮะ กิลเซิร์ฟเวอร์ 544 นะครับ กิลเปลี่ยนจาก F4 นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ชื่อมันกังเกินไป ชื่อมันไม่ค่อยที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น W นะครับ เพราะอะไรนะเพราะผม Double X แล้วไง เพื่อนผมก็เลยคิด ร่วมกันคิดนะครับ 3 คนนะ ไอ้บาสไอ้ฟุก แล้วก็ผมนะฮะ โซจู เอ็กบัสเซอร์ แล้วก็นาย Double X นะครับ คิดว่าชื่อกิลใหม่เนี่ยควรจะเป็นชื่ออะไร ผมก็ได้ตั้งชื่อว่า W นั่นเองอะเดี๋ยวผมเปลี่ยนลวดลายไปหนึ่งลวดลายไปที่ ลวดลายไปที่เลยเอาประมาณนี้ละกันนะ โอเค ลวดลายอย่างนี้ละกัน สีเขียว โอเค กรอบต้องเขียว โอเค เพราะว่าผมอ้าว อ้าวใช้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยประมาณนี้แล้วกันโอเคเท่ขึ้นมาทันทีนะครับถูกใจผมแล้วเดี๋ยวผมไปตีบอสต่อแล้วกันนะฮะ มากันดีกว่าทีมตีบอสผมหน้าตาจะประมาณนี้ที่ถามว่าผมทำไมผมไม่ใช้โบลอสเพราะว่าผมใช้โกริบาสโกริบาสแรงกว่าโบลอสที่ผมปั้นไว้นะเพราะว่าโกริบาสเนี่ยเวลามันยิง ulti แล้วมันจะติดกัดก่อนใช่ไหมแล้วกัดก่อนเนี่ยมันไม่ได้นับกัดก่อนรอบหนึ่งต่อรอบใช่ไหมมันนับกัดก่อนรอบหนึ่งต่อการโจมตีหนึ่งครั้งของเพื่อนร่วมทีมเรานะครับก็คือ มันจะโดนเรื่อยๆนะครับรอบหนึ่งมีการโจมตี พอสมมติทีมเราตีจะออกไปตี6ตัวใช่ไหมโกริบาสก็จะกัดก่อน6ครั้งประมาณนี้นะมันเลยทำให้ damage ของโกริบาสเนี่ยเยอะกว่าโบลอสที่ผมปั้นไว้นั่นเองนะครับแล้วทำไมถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้หน้ากากหวานนะครับผมก็ใช้กาโร่อยู่แล้วนะครับเป็นกระดูกหักสีทองนะแต่ในเงื่อนไขของบีสคิงเนี่ยมันใช้เป็นกระดูกหักสีแดงใช่ไหมแต่ของผมเนี่ยเป็นกระดูกหักสีทอง ผมเลยตั้งให้บีสคิงเนี่ยคอย ulti แล้วอัน turn 2เนี่ยค่อยไล่ออกมาฟันประมาณนี้นะฮะแล้ว ตรงเนี้ยตอนเนี้ยคือทีมผมมีซอมบี้แมนผมก็เลยใช้คอเป็นคอซอมบี้แมนแทนคอเจนอสนะครับสำหรับใครมีซอมบี้แมนก็สามารถใช้ซอมบี้แมนแทนได้นะครับซูเปอร์ดักชายที่ผมเอามารับ damage โกริบาสเฉยๆนะถ้าใครมีหน้ากากหวานนะครับทับที่ปั้นไว้เนาะแล้วก็สามารถเอามาใช้แทนดาร์กชายก็ได้นะฮะ โอเคกดเริ่มท้าสู้กันเลย มาแล้วฮะแล้วตอนนี้โซนิกผมก็เปิดไปเลยฝังสี่เงาเข้าไปก่อนบ๊อบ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 2 ล้านฮะถึงแม้จะไม่แรงมากแต่ก็จุกอยู่ดีฮะแล้วโกริบาผมไล่ ulti เข้าไป600,000นะแล้วโดนกัดก่อนไปหนึ่งทีโดนไหมแล้วกาโลเคไป300,000นะแล้วโดนกัดก่อนเรื่อยๆเห็นไหมมันจะประมาณ 20,000 80,000 ประมาณนี้แล้วซอมบี้มันยิง ulti เข้าไป700,000แม่งอย่างแรงนะฮะมาลบดาร์กชายขวนหน้าเข้าไป120,000ฮะ แล้วบิสคิงฟันไปหนึ่งทีตอนนี้จะบิสคิงจะยังไม่ไล่ฟันนะเพราะยังไม่ได้ติดสถานะกระดูกหักสีแดงนะฮะ ตอน turn 2เนี่ยบีสคิงจะเริ่มไล่ตีแล้วนะแล้วโซนิกฝังสี่เข้าไปโบกเข้าไป200,000 200,000อะไรละ2,200,000นะฮะมาแล้วยิงกดเข้าไป800,000นะ แล้วเคเข้าไป200,000นะติดกระดูกหักสีทองแล้วซอมบี้แมนยิงเข้าไปโบกบึ้ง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 นะฮะที่ซอมบี้แมนมันยิงถึง800,000ขนาดนี้เพราะมันติดกระดูกหักสีทองเลยนะ มาแล้วบีสคิงขวดเข้าไป ulti ติดกระดูกหักสีแดงฮะปรับเข้าให้200,000นะ พอเข้า turn ที่3ใช่ไหมเดี๋ยวบีสคิงจะเริ่มไล่ตีแล้วเดี๋ยวรอดูโซนิกผมฝังสี่เงาใช่ไหมแล้วบีสคิงก็จะไล่ตีนะเพราะว่าติดกระดูกหักสีแดงอยู่ใช่ไหมเราฝังสี่เงาเข้าไปบู๊2,700,000นะเจ็บเจ็บจุกจุก นี่ฮะขวดนะไล่ขวนทีละ200,000นะครับ มันขวน3รอบ3 2ก็เป็น600,000ต่อรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับบีสคิงนะ ก็ได้นำให้ปั้นนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายตัวกากนะ <laughs> ผมพูดอย่างนี้จะแรงไปหรือเปล่าเนี่ยแต่เอาเป็นว่ามีตัวแบบไม่ได้เก่งมากนะมีตัวพื้นฐานนะครับสำหรับทีมพื้นฐานก็สามารถปั้นเอามาใช้ได้นะครับสำหรับบีจีนะผมแนะนำให้ปั้นเอามาใช้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมกดข้ามเลยกันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวมาดู damage ที่ผมทำได้ดีกว่านะครับ สำหรับโกริบาสนะครับตัวนี้ผมเคยทำได้สูงสุด68 ล้านนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ มา แล้วตอนนี้ผมเอ้า68 ล้านนะครับสถิติสูงสุดมากกว่าเดิมนะครับไม่รู้เท่าไหร่แต่น่าจะมากกว่าไม่ถึงแสนเพราะว่าตอน <laughs> ผมจำได้ว่าผมทำได้6แสนเอ้ย68 ล้านประมาณนี้นะฮะโอเค damage ผมมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะสำหรับทีมตีบอสมันก็ไม่ได้ใช่ว่าจะพัฒแบบ up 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 แป๊บแป๊บมันจะตีแรงตีโหดเลยประมาณนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching. Through.